ออกมาครับ ออกมาครับ มาครับ ข้างหน้านะครับ ขออนุญาตนะครับ น้องครับขอนิดนึงขอนิดนึงโอเค
โดยเข้าซื้อแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Chicken of the Sea นะครับอันดับ 3 ในอเมริกา นอกเหนือจากนั้นแล้วเยอรมนี นอกเหนือจากนั้นแล้วในประเทศของเรา ซึ่งรายได้อาจจะดูเหมือนเล็กนะครับ
ตลาดที่ญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับก็ไป เป็นอาหารทานเล่นกับเบียร์อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามาดูโรง นะครับเราก็มีโรงงาน สองแห่งนะครับอยู่ที่สมุทรสาครที่พวกเราทราบครับเป็นประเทศเกษตรกรรม เราไม่อยากจะขายเป็นในรูปของวัตถุดิบเราจะต้องการเพิ่มมูลค่านะครับ
แล้วอยากทราบว่ามีทางโรงงานอ่ะมีอะไรที่ co กับชาวบ้านบ้างไหมเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยอยากจะรัฐก็พร้อมจะช่วย support ด้วยเช่นกันเผื่อว่าเพราะว่าจริงๆทำออกมาแบบนี้ค่ะค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วทำมาตั้ง40กว่าปีแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ต้องมีความรู้ที่ดีให้กับชุมชนแน่นอนนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะพอทำตรงนี้ได้ไหมอาจจะเป็น CSR หรืออะไรหรือถ้าทำอยู่แล้วก็สามารถบอกได้นะคะ
ครับ
ค่ะเพิ่มเกี่ยวกับพวกภูมิปัญญาของเกษตรกรด้วยให้อาจจะมีความรู้หรือมีเทคนิคอะไรที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อประกอบอาชีพค่ะ
ก็ จะมีไทยมีมุสลิม ผู้บริหารของเราก็มีนโยบายชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ที่เราอยู่ตันเนี่ยผ่านมา10 ปีจาก 100,000 ตันอินเดียขึ้นไป1 ล้านตัน นะครับต่อมาอินโดนีเซียก็เหมือนกันประมาณ 200,000 ตันเขาก็ แต่เลือกเด็กที่ขาดโอกาสนะครับเพราะถ้าเราเลือกเด็กแต่ครีม
ซึ่งที่ผมพูดไปว่าตัวผมเองก็เลี้ยงกุ้ง
ครับอยากจะเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับปีนี้นะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่ได้รับการรับรองได้รับความเชื่อถือนะครับ
กล้องที่ชี้อยู่นะคะ ขอกล้องหลักก่อนนะคะ
โอเคได้ครับ โอเคครับขอบคุณ